เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2567 ค่ะสำนักข่าวต่างประเทศรายงานผลการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีของอินเดียค่ะ ที่พรรค BJP ของนเทรนทราโมดี เป็นพรรคที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุด และได้นั่งเก้าอี้นายกเป็นสมัยที่ 3 โดยจะดำรงตำแหน่งไปอีก 5 ปีค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ กลับมีรายงานว่าคะแนนเสียงที่พรรค BJP ได้มานั้น ได้มาเพียง 240 ที่นั่งค่ะ จาก 543 ที่นั่ง ไม่ถึงเป้าที่พรรควางไว้ที่ 272 ที่นั่งสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากในสภาค่ะ แต่เมื่อรวมกับพรรคร่วมรัฐบาลก็จะได้ที่ 292 ที่นั่งค่ะ นั่นหมายความว่าเพื่อกลับเข้าสู่อำนาจโมดีจะต้องเจรจากับพันธมิตรแนวร่วมรัฐบาลแบบไม่มีข้อผิดพลาด หรือเกิดงูเห่าขึ้นค่ะ เพราะกลุ่มพันธมิตรฝ่ายค้านซึ่งนำโดยพรรค INC ได้คะแนนเสียงรวมไปมากถึง 232 ที่นั่ง นั่นหมายความว่าพรรคฝ่ายค้านอาจพลิกมาเป็นรัฐบาลได้ค่ะ โดยในการกล่าวสุนทรพจน์แห่งชัยชนะที่สำนักงานใหญ่ BJP ในเดลีโมดีกล่าวค่ะว่า ผมมีความสุขมากในวันนี้ ผมอยากจะคำนับต่อหน้าผู้คนในประเทศนี้ วันนี้เป็นช่วงเวลาที่สะเทือนอารมณ์สำหรับผม เป็นการส่วนตัวเช่นกัน นี่เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของผม หลังจากที่สูญเสียแม่ไปคำอวยพรของประชาชนเป็นครั้งที่ 3 หลังจากผ่านไป 10 ปี ช่วยเพิ่มขวัญกำลังใจของเรา มอบความเข้มแข็งใหม่ ฝ่ายตรงข้ามของเราแม้จะเป็นเอกภาพ แต่ก็ไม่สามารถชนะที่นั่งได้มากเท่ากับที่ BJP ชนะ ทั้งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ของ BJP ยืนกรานว่าจะเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาลชุดต่อไป และปฏิเสธความพ่ายแพ้ใด ๆ โดยเน้นว่าพรรคของพวกเขาได้รับที่นั่งมากกว่าพรรคอื่น ๆ ค่ะ